สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 28 กรกฎาคม คุณได้6คทาเขาได้ Hermit นะคะ ก็วันนี้พลังงานดีนะคะสำหรับคุณเนี่ยมีเรื่องที่จะประสบความสำเร็จนะคะ คุณได้ไพ่ The Winner ไพ่คทาก็บ่งบอกถึงตัวตนของชาวธาตุไฟอยู่แล้วด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จเรื่องความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน รักใครชอบใครจีบใครอยู่นะคะ คุณจะเป็นคนที่ถูกเลือกนะ ฝ่ายคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยได้เป็น The Hermit นะคะ วันนี้เขาอาจจะต้องการเวลาส่วนตัวนะคะ เพื่อจัดการเรื่องราวส่วนตัวของเขา การงานการเงินสุขภาพอะไรต่างๆ อาจจะไม่ใช่วันที่ใช้เวลาร่วมกันมากนักนะคะ แต่ว่าสถานการณ์โดยรวมความสัมพันธ์ดี มีพลังงาน trust ก็หมายถึงความสัมพันธ์ที่มันไว้เนื้อเชื่อใจกันได้นะคะ ความรักที่เป็นรักแท้ยังซื่อสัตย์ต่อกันไพ่ Retreat ก็หมายถึงเดี๋ยวก็จะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันค่ะ วันนี้แฟนอาจจะปลีกวิเวกนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าในช่วงนี้ความสัมพันธ์ไม่ดีนะ ความสัมพันธ์ดีนะคะ